อยู่อุดรบ้านคำใหญ่ค่ะ ค่ะ
ลูกหลานอยู่ในความสงบ นั่งพระเณรนั่งประจำที่ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่เก้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันขึ้นห้าค่ำเดือนเก้าปีมะโรง พระห้าสิบเอ็ด ลงมาฉันสามสิบสี่งดฉันสิบเจ็ดวันนี้ งดฉันสิบเจ็ดรูป หลวงพ่อเองอยากจะประกาศอยากจะบอกกล่าว ให้คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล บางทีอาจจะเข้าใจผิดนะ เข้าใจผิดที่ หลวงพ่อได้ หลวงพ่ออิน ถวาย สันตุสโก บางทีก็ มีผู้แอบอ้าง มีผู้แอบอ้างชื่อหลวงพ่อนะ แล้วก็บอกบุญ ให้กับศรัทธาญาติโยม ถ้าหากว่าไม่ได้ยินจากปากหลวงพ่อนะ อย่านะลูกหลานนะ ถ้าไม่อยากจะโง่นะ ถ้าลูกหลานอยากจะโง่ก็ไม่ไรจะไม่รู้จะว่ายังไงอีก แต่ในปากหลวงพ่อนะหลวงพ่อเดี๋ยวนี้มีแต่แนะแนวแนะนำชักชวนให้สร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น แต่ส่วนอื่นหลวงพ่อไม่มีนะลูกหลานนะสร้าง ศาลงสร้างศาลาสร้างโบสถ์สร้างวิหารถ่ายโคกระบืออะไรลักษณะอย่างนั้น ไม่มีนะถ้ามีหลวงพ่อก็จะบอกนะ แต่เดี๋ยวนี้มีแต่แนะแนวแนะนำว่า สร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทา แล้วเรายอดฉัตร ยอดฉัตรพระเจดีย์ ปฏิปทา ก็มีบัญชี ถ้าเรากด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 ดูแล้วก็ ชื่อวัดป่านาคำน้อยเพื่อสร้าง พิพิธภัณฑ์หรือเพื่อ สร้างยอดฉัตร หรือเพื่อสร้าง ตกแต่งภายในพิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะ ก็ต้องมีวัดป่านาคำน้อยขึ้นก่อนแล้วจากนั้นก็มีชื่อเรียงลำดับประสงค์เพื่อประสงค์อะไร นั่นแหละอันนี้ก็ให้ลูกหลานสังเกต ไม่ใช่ว่า เอาคนแก่งกๆกันงานมาแล้วก็มองไม่เห็นก็กดด่าไปเลย ผลในสุดก็เดือดร้อนอีกแต่เนี่ยกดผิดกดถูก <laughs> หลวงพ่อเนี่ย สองสามรายได้แล้วลูกหลานนะ ก็เงินจะได้จตุปัจจัยก็ไม่มากหรอกแสดงว่ามีน้อยแต่ว่าทำบุญเสร็จแล้วกดผิดนะ ประมาณพันสองพันบาทนะแต่ขนาดนั้นก็ยังมาทวงคืนหลวงพ่อก็โอ้ ก็ให้ ทางธนาคารเขาหน่อยจัดการ หลวงพ่อนะครับอยู่ปลายแถว ทางธนาคารจัดการนะเช็คดูให้เรียบร้อยว่าเป็นของจริงไหมหรือของปลอม ถ้าเป็นของจริงมีที่ไปที่มา โอนจริง ก็ไม่ว่ากันให้ธนาคารจัดการเลย แล้วก็คอยบอกมาหาหลวงพ่อ อันนี้ก็หลวงพ่อก็ได้พูดได้กล่าวนะลูกหลานนะ อันนี้หลวงพ่อมันได้ยินมาก็เลยมาเล่ามากล่าวให้ เป็นทาง เป็นรูปเป็นร่างเป็นทางการสักหน่อยนะ พอดูว่าทุกวันนี้มันต้มตุ๋นหลอกลวงกัน มากต่อมากไม่รู้อะไรต่อไม่อะไร จนตามไม่ทันเพราะนั้นหลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตา อยู่ในออกใน Facebook YouTube จุดนี้นะ หลวงพ่อก็จำเป็นจะต้องได้พูดได้กล่าวอีกเหมือนกันนะ ให้ลูกหลานทั้งหลายระเวียงระวัง การ จะทำบุญทำทาน จ่ายคู่คนทั้งหลายทั้งปวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเนี่ย ถูกต้มถูกตุ๋นจาก แก๊งนั้นแก๊งนี้ไม่รู้ว่าแก๊งไหนละอาจจะแก๊งข้างๆตัวเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอย่าไปหาคิดแต่ว่าแก๊งคนจะส่งคงเซ็นเตอร์นะ อาจจะเป็นแก๊งลูกหลานใกล้ๆก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะนั้น จะเป็นแก๊งไหนก็ตามให้ลูกหลานศรัทธาญาติโยมเน่งฮะ อย่าอย่าไปใช้ความโลภแล้วก็จะไปใช้เมตตาจนมากเกินไป เขาขอมาแล้วก็ เขาพูดขึ้นมา ละล่ำละลักขึ้นมาแล้วก็มีเมตตาต่อเขาแต่ตามไม่จริงเป็นมิจฉาชีพมันก็มีในจุดนั้น เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องรอบคอบในการทำบุญทำทานนะ ถ้าว่าเราทำ ถ้าทำไปแล้วมันผิดพลาดมันก็เสียใจมันก็โยนทิ้งไปในน้ำอย่างนั้นแหละมันไม่เกิดประโยชน์นะท่าน ถ้าเอาไป สร้างสาพัฒนาทำคุณประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์นะถ้าไปเผาไฟซะไปโยนลงน้ำซะมันก็หมดประโยชน์นะอันนี้ก็ ขอเล่าเก่าให้คณะสัตยาญาติโยมทุกท่านทุกลูกหลานได้ฟังนะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เก้าวันที่สิบวันพรุ่งนี้หลวงพ่อคงจะเดินทางนะลูกหลานนะ เดินทางไปมุกดาหารไปพักที่นิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารวันที่สิบ วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเดินทาง วันที่สิบเอ็ดเช้าคงจะบิณฑบาตฉันเช้าที่ วัดกกสะพุงวัดทองขันฉลาดนิคมคำสร้อย และก็วันที่สิบสอง ก็คงจะบิณฑบาตฉันเช้าอีก ลูกหลานก็คงจะถามว่าไปในเนื่องในงานอะไร พอทางโรงพยาบาลศิริราชนะลูกหลานนะมาออกหน่วยที่มุกดาหาร และจะเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อยังไงเพราะหลวงพ่อเป็นผู้ขอ ขอ คณาจารย์เพราะว่าหลวงพ่อได้ ร่วม หาทุนตั้งแต่ ประเทศเนปาล สวนลุมพินีที่หน่วยแพทย์ศิริราชไปออกหน่วยที่ศิริ ที่สวนลุมพินีประเทศเนปาล จากนั้นก็มาออกหน่วยอยู่ที่อำเภอจังหวัดหนองบัวลำพู หลวงพ่อเป็นผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำพูก็อยู่ใกล้หลวงพ่อก็ได้ไปดู พอไปเห็นแล้วก็อืมน่าจะชักชวน คณาจารย์ โรงพยาบาลศิริราชไปออกหน่วยที่มุกดาหาร เพราะว่าจังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดสุดท้ายปลายแดน เป็นบ้านเกิดทางบ้านเกิดหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อก็ขอท่านก็ รับปากที่จะจัดการก็เลยที่มีวันนี้แหละเป็นวันที่สิบเอ็ด สิบสอง ทำไมจะเป็นวันที่สิบเอ็ด สิบสองเขา ทางศิริราชก็จะถวายเป็นพระราชกุศล ต่อ พระบรมราชินีพันปีหลวง ของพวกเราเนี่ยนะ วันที่สิบสองสิงหา เราจะพาตัดโอ้มากแค่นั้นลูกหลานสี่ห้าหกสิบคนพอนะ แปลว่างานใหญ่พอสมควรเพราะนั้นหลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นผู้ ขอร้อง ท่านให้คณะแพทย์มา ตรวจตราหลวงพ่อก็เลยต้องจะต้องออกไปดู ออกไปดู มาพอต้อง ต้องร่วมร่วม รับรู้รับทราบ กับคณาจารย์กับลูกกับหลาน ก็เราจะได้ไปวันที่สิบ สิบเอ็ด ไปวันที่สิบบิณฑบาตฉันเช้าวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสอง สองวันนะลูกหลานนะ ที่นิคมคำสร้อยจากนั้นหลวงพ่อก็คงจะเดินทาง ลงไปกรุงเทพ ไปพักที่สวนแสงธรรม แล้วก็วันที่สิบสาม ออกบิณฑบาตฉันทั้งนอก แต่วันที่สิบสี่นะศรัทธาญาติโยมสวนแสงธรรม วันที่สิบสี่หลวงพ่อคงจะบิณฑบาตฉันเช้าที่สวนแสงธรรม พุทธมณฑลสายสามคงจะไปประกาศ ประกาศเขย่าต้นมะม่วงให้กับพี่น้องประชาชน กรุงเทพ และอยู่ในละแวก ที่เคยมาใส่บาตรทำบุญตักบาตรที่สวนแสงธรรมนั่นนะ หลวงพ่อจะประกาศว่าเออลูกหลาน วันที่ยี่สิบสี่ คงจะเป็นงานทำบุญเกี่ยวกับ เจ้าของสวนที่คุณยาย ที่คุณตาคุณยายที่ถวายสวนแสงธรรม คงทำบุญครบรอบท่านวันที่ยี่สิบสี่เสาร์ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เป็นอาทิตย์สุดท้ายของ ของเดือนสิงหา ตามปกติจะมีการทอดผ้าป่าสามัคคีที่สวนแสงธรรม แต่ ยี่สิบห้า คราวนี้นะคณะกรรมการ เห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะเป็นการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุน ร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น หลวงพ่อก็ยินดีไม่ขัดข้องเพราะหลวงพ่อกำลังระดมทุนอยู่แล้วนะ กำลังระดมทุนในจุดนี้อยู่แล้ว หลวงพ่อก็ยินดีรับ เพราะนั้น วันที่ ยี่สิบสามหลวงพ่อคงจะลงไปกรุงเทพ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอันนี้ก็เราเก่าให้ฟัง แต่วันที่ วันที่ยี่สิบเนี่ยลูกหลานข้ามไปเลยท่าน วันที่สิบเก้าจะมีการสวดมนต์ เจริญพระพุทธมนต์ที่วัดหลวงปู่สักหลวงหลวงพ่อสามดง วัดประทายอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อก็คงจะไปร่วมงานปีนี้เพราะท่านนิมนต์แล้วนิมนต์อีกหลวงพ่ออืม ที่ผ่านๆมาก็เบี้ยวไปเบี้ยวมาแต่ปีนี้หลวงพ่อน่าจะไปร่วมสมทบ ท่าน แต่ว่าหลวงพ่อจะออกจากวัดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะลูกหลานนะ สิบเจ็ดไปบ้านผืออำเภอบ้านผือเขามา ทำบุญเกี่ยวกับ โรงเรียนเขา ทำอะไรก็ไม่ทราบเป็น หาทุนอะไรหลวงพ่อก็ยังไม่ได้ทราบในรายละเอียด วันที่นั่นแหละวันที่สิบเจ็ดบิณฑบาตฉันเช้าที่บ้านผือ วันที่สิบเจ็ดสิงหานะ แล้วก็วันที่สิบแปดบิณฑบาตฉันเช้าที่ถ้ำกองเพล วันที่สิบเก้าเป็นวันพระใหญ่นะ เป็นวันเดือน เดือนเพ็ญ เดือนแปดเพ็ญ เดือนเดือนเก้าเพ็ญ ที่ถ้ำกองเพล หลวงพ่อก็คงจะบิณฑบาตฉันเช้าที่ถ้ำกองเพลแล้วลงอุโบสถด้วยนะวันนั้นนะ เป็นวันอุโบสถของพระด้วยวันที่เก้าวันที่สิบเก้า จากนั้นก็เดินทาง ลงไปงานของหลวงพ่อสามดง วันที่ยี่สิบ งานของท่านแล้วก็คงจะกลับวัดนะลูกหลานนะ อันนี้เราเก่าให้ลูกหลานได้ฟังนะว่าศาสนกิจ กิจที่ของ ที่หลวงพ่อจะต้องได้ดำเนิน ที่ได้ได้ไปนะเพราะนั้น ลูกหลานอย่าไปถือว่า พระสงฆ์องค์เจ้าอยู่แบบสบายไม่มีไม่มีไม่มีการการงาน สรุปแล้วก็คือไปแต่ละครั้งไปเพื่อมวลชน ไปเพื่อสาธารณชนไปเพื่อมวลชน ไม่ได้ไปบางสิ่งบางอย่าง ไปได้ที่หลวงพ่อไปก็เพื่อไปรับนิมนต์ได้จตุปัจจัยไม่ใช่นะลูกหลานนะ บางทีไปจ่ายเงินเป็นทีละแสนสองแสนก็มี เพราะเหตุไรเพราะ ไปโรงเรียนนะหลวงมากหลวงพ่อก็ไปให้โดยมากจะไปให้มากกว่า ถ้าไปสาธารณประโยชน์ ไปให้โรงเรียนบ้างไปสร้างโดมบ้าง ไปให้ทุนการศึกษาบ้าง ลักษณะอย่างนั้นอ่ะอันนี้เราก็ต้อง เอ่อเราก็ต้องให้เขา ส่งมอบให้เพื่อเป็นกองทุน นี่แหละ บางทีถ้าไม่มีอะไรอย่างไปสวนแสงธรรมเขาจะถวายเป็นผ้าป่านะ ถ้าเป็นผ้าป่าก็ไม่ใช่ของหลวงพ่ออีกเหมือนกันนะ ไม่ใช่เขาพกเขาห่อหลวงพ่อนะลูกหลานนะ พอเอามาแล้วหลวงพ่อก็เอาเข้าบัญชี สร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น จากลูกหลานจะมาถวายเหมือนกันถวายยอดฉัตรทองคำนั่นเนี่ย เราก็ต้องเอาเข้าบัญชียอดฉัตรทองคำ เพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ ต่อไป นี่แหละลูกหลานนะ สำหรับ หลวงพ่อเองหลวงพ่อจัดการอย่างนั้นนะ บริหารจัดการเพื่อจะให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น งานสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ แต่ก็สองปีเท่านั้นลูกหลานนะ สองปีแล้วก็จบละ พอบริษัททิฏฐาเขาว่าสองปีครับจบเสร็จครับเออเอา เห็นไหมของหลวงตามหาบัวนะหลวงพ่อประกาศแล้วประกาศอีก หลวงตา มรณภาพลงไป ได้เจ็ดปีนะลูกหลานจะได้ลงมือหกปีกว่าๆปีที่เจ็ดจึงได้เริ่มลงมือ สร้าง เจ็ดแปดเก้าสิบ ปีที่สิบจึงเสร็จสิ้น ที่เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาด สรุปแล้วก็ จากหลวงตา จากไปสิบปีที่เข้าปีสิบเอ็ด จึงได้ค่อยเสร็จลงได้เมื่อเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ไม่เห็นประกาศเองนะลูกหลานนะ เพราะมันเสร็จแล้วนะ จะประกาศ ประกาศทำไม ลูกหลานนี่มีแต่ ไปกราบไปไหว้ไปชมผลงานเท่านั้นเองนะท่านที่ลูกหลานได้ บริจาคทำบุญมาคนละมากคนละน้อย ก็เป็นผลงานของลูกของหลานของศรัทธาญาติโยมนั่นนะ หลวงพ่อก็เป็นผู้ รวบรวมมาได้ก็ หย่อนลงไปปล่อยลงไปสร้างลงไปทำลงไปเพื่อให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นนะ แต่หลวงพ่อก็บอกเวลาเสร็จแล้วหลวงพ่อก็บอกเออเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงตานะลูกหลานนะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะนะ มีที่ไปที่มาทั้งหมดมีบัญชงบัญชีแต่ละงวดงาน ใช้จ่ายทั้งหมด คณะกรรมการได้จดไว้ทั้งหมดนะ ประมาณ พันแปดร้อยสี่สิบสี่ล้านนะลูกหลานนะ หลวงพ่อก็ได้บอกนะ แต่ทีนี้ก็ จวนจะจบแล้วล่ะ ยังมีอะไรหลวงพ่อยังจวนจะจบก็เพราะซุ้มประตูนะซุ้มประตูใหญ่นะ ซุ้มประตูใหญ่ยังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จลูกหลาน ที่แรกก็จะให้เสร็จในในเดือนกันยาเนี่ยไม่เสร็จคงจะเดือนพฤศจิกาแล้วนะ คือจงจะเสร็จสิ้นลงได้ถ้าเสร็จสิ้นไปว่า พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาก็คิดว่าคงจะสมบูรณ์นะท่าน อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟังเปรียบเทียบกับของเราของเรากำลังเริ่มเขียนกอไก่ด้วยกัน กอไก่ขอไข่ขอขวดกำลังเขียนสระอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ของหลวงตาเนี่ยแปลว่า จบแล้ว เสร็จสิ้นแล้ว พี่น้องประชาชนเข้าไปกราบไปไหว้หลั่งไหลเข้าไปไป หาหาความรู้ในพิพิธภัณฑ์ของหลวงตา ไปเรียนรู้ไปกราบไปไหว้เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคล หลวงตาเนี่ยก็นั่นเป็นพระเถระผู้ใหญ่ ที่พวกเราให้ความรักเคารพนับถือเลื่อมใส เป็นผู้มีเป็นผู้มีบุญและก็เป็นผู้มีคุณ เป็นผู้มีบุญคุณต่อประเทศชาติ หาทองคำเข้าคลังหลวงเป็นผู้มีเมตตานะพูดง่ายๆเพราะนั้นพวกลูกหลานทั้งหลาย ไปกราบไปไหว้สรีระสังขารของท่านไปยกมือไหว้ก็ขอพรขอความเมตตาจาก พระธาตุอธิธาตุของหลวงตา ที่บุษบกที่ในพระเจดีย์นะ อธิธาตุของหลวงตาไปว่าใส่ไว้ที่นั้นมากนะลูกหลานนะ เก็บไว้ที่นั่นมากบรรจุไว้ที่นั่นมาก เพราะนั้นลูกหลานทั้งหลายไปกราบก็ขอศีลขอพร ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง สุขกายสุขใจอย่าได้มีอุปสรรคนานับประการ โดยบุญบารมีของหลวงตาให้คุ้มครอง <laughs> ล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นนะลูกหลานนะ วันนี้หลวงพ่อได้พูดเกี่ยวกับ การดำเนินงานการ ก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะลูกหลานวันนี้แต่วันก่อนๆหลวงพ่อก็พูดธรรมะธรรมโม เรื่องศีลสมาธิปัญญาก็มากต่อมากแล้ววันนี้ก็มาพูดในเรื่องนี้ให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษา เอาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้นะลูกหลานนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราสุยะธามณิโชติ ระโส ยะถา ติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินัส สตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขีที ขายุโก ภาวะอภิวาทานาสีลิสานิ จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลารัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตสัสสะ โลคาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปีเวนัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิ ริอายุเจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวา สาตาวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบะ สาดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา